วันนี้แจ็คแจกสูตรวิธีการผัดเส้นหมี่ไวๆให้เส้นเหนียวนุ่มไม่เละนะครับรสชาติอร่อยมากๆแถมวิธีทำเนี่ยแสนจะง่ายดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมกดแชร์ไว้ทำตามนะครับพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยแจ็คใช้เป็นเส้นหมี่ไวๆหนึ่งห่อแบบนี้นะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม ก็ให้เราแช่น้ำไว้ก่อนครับเป็นเวลาห้านาทีเพื่อให้เส้นเนี่ยนุ่ม แจ็คแช่น้ำครบห้านาทีแล้วก็จะตัดเส้นซะหน่อยนะครับ นี่เส้นเหนียวนุ่มแบบนี้เลย แต่ว่าจะยาวเกินไปเพราะฉะนั้น ตัดครับ พอตัดเสร็จใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำใครจะไม่ตัดก็ได้นะแต่ว่าผัดลำบาก ทานก็ลำบาก ขั้นตอนแรกเนี่ยเจียวหอมกระเทียมก่อนครับใส่น้ำมันพืชลงไป ประมาณสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่หอมแดงซอยลงไปสามช้อนโต๊ะครับ กระเทียมสับสามช้อนโต๊ะ เจียวหอมและกระเทียมเนี่ยให้เหลืองกรอบและมีกลิ่นหอมนะครับ ตอนนี้ก็เหลืองกรอบและมีกลิ่นหอมดีแล้ว ปรุงรสได้เลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสามช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวสามช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าครับใส่เล็กน้อยก่อน น้ำมะขามเปียกครับสองช้อนโต๊ะครึ่ง พริกไทยยักใส่เล็กน้อยนะครับ แค่พอมีกลิ่น ซีอิ๊วดำหวานครับ เล็กน้อยแต่งสีนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลาย รอให้น้ำตาลละลายให้น้ำเดือดข้นขึ้นมานิดนึง พอเดือดข้นแค่นี้ก็ใส่เส้นนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อย่างที่บอกน้ำไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเส้นจะแฉะ สยายเส้นซะหน่อย ผัดให้เส้นแห้งครับ ให้พอหมาดๆนะไม่ต้องถึงกับแห้งมาก ขั้นตอนนี้ถ้าของใครเนี่ยไฟแรงเกินไปลดไฟลงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องผัดนานเกินไป ถ้าผัดนานเนี่ยเละครับ เส้นจะไม่เหนียวนุ่มนะ จะเละ นะครับ พอเส้นเริ่มจะหมาดแบบนี้ ใส่ผักลงไป แจ็คใส่เป็นกะหล่ำนะ กับต้นหอม ใส่กะหล่ำลงไปก่อน ต้นหอมใส่ทีหลังครับ ให้กะหล่ำโดนความร้อนให้สลดก่อน แจ็คเอาหมาดๆแค่นี้แหละ แล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นท่อนครับ เล็กน้อย ต้นหอมเนี่ยผัดไม่ต้องนาน คลุกเคล้าให้โดนความร้อนครับ อันที่จริงใครจะใส่ไข่เจียวหั่นเป็นชิ้นๆลงไปก็ได้นะ แต่อันนี้จะผัดแบบธรรมดา ทานง่ายๆเนี่ยครับ คลุกเคล้าให้โดนความร้อนแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ปิดแก๊สครับ จัดเสิร์ฟได้เลย อันนี้ก็คือง่ายๆพื้นฐานเลยนะครับ ผัดหมี่ไวๆ อย่างที่แจ็คบอกนะครับ ผักเนี่ยเลือกใส่ตามชอบ แจ็คใส่กะหล่ำ ไปชิมกัน อืม อร่อยรสชาติกำลังดีเลยครับ และอีกอย่างเส้นไม่เละ เหนียวนุ่มครับ นี่ ถ้าใส่น้ำเยอะแล้วก็ผัดนานนะ เส้นเราจะเละจะขาดครับ แบบนี้กำลังดี เหนียวนุ่ม อร่อยครับ หืม ขออีกคำหนึ่งนะ อืม ทางบ้านลองไปทำตามกันดูครับ สูตรง่ายๆ เบสิกพื้นฐาน ทำทานง่ายๆ เวลาหิวครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ